ห้อยเก็บแขวนเก็บก็ได้เวลาที่เราใช้งานเสร็จแล้วเนาะรอยต่อจะเป็นการปั๊มน็อตอีกเช่นกัน ความหนาจะอยู่ที่ ห้า มิล เนื้อกระทะเป็นงานเนื้อสแตนเลสนะคะนำความร้อนได้ดีตัวนี้ร้อนเร็วร้อนไว เวลาที่ทำกับข้าวเนาะอันนี้ก็คือจะได้เปรียบตรงที่นะพอเขาร้อนเร็วร้อนไวปุ๊บนะคะ ไม่ต้องใช้เวลานานในการทอด ไม่ต้องใช้เวลานานในการต้มหรือว่าในการผัดแป๊บเดียวได้ทานละนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นเมนูทอดอะทอดปลาเนาะพี่ๆค่ะ ทอดไก่ทอดหมู ทอดไข่ ทอดลูกชิ้น ทอดไส้กรอกเนาะตัวนี้เวลาลงของทอดปุ๊บเขาไม่อมน้ำมันด้วย ด้วยความที่ว่าสแตนเลสนำความร้อนได้ดี แล้วก็คือสะสมความร้อนได้ดีมาก ร้อนแบบร้อนจัดเลยนะคะเนาะของทอดที่เราลงทอดนะคะเนาะก็จะไม่อมน้ำมัน หนูกินน้ำอีกนิดอย่าไปแย่อย่างนั้นแหมอย่าไปแย่เดี๋ยวมันจะยิ่งจะเจ็บนะ ตัวนี้เขาก็เลยจะไม่อมน้ำมันเลยนะคะ ของทอดที่เราลงทอดเนาะพี่ๆ